สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีพับเหรียญโปรยทานดอกกระดังงานะคะ วันนี้ใช้ริบบิ้นเบอร์ 2 นะคะจำนวน 4 เส้นค่ะ ความยาวที่ใช้อยู่ก็คือเส้นละ 27 เซนติเมตรค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทั้ง 2 ด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ วันนี้ใช้สีขาว 2 เส้น สีเหลือง 2 เส้นค่ะ เรียงทั้ง 4 เส้นให้เสมอกันค่ะ วัดลงไปจากปลายริบบิ้นถึงตรงรอยที่พับไว้นะคะ 8 เซนติเมตรครึ่งค่ะ พับลงไปนะคะ หลังจากนั้นวางลงไปค่ะ จับเส้นที่ 1 จับตรงรอยพับมาเป็นฐานนะคะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ เส้นที่ 2 ค่ะ จับตรงรอยพับเอามาคล้องเส้นที่ 1 ค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ เส้นที่ 3 ค่ะ จับตรงรอยพับค่ะ เอามาคล้องเส้นที่ 2 ค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนนะคะ เส้นสุดท้ายค่ะ จับตรงรอยพับสอดมาจากทางซ้ายมือค่ะ สอดผ่านเส้นที่ 1 มาค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นให้กว้างๆนะคะ กางออกค่ะ รวบปลายหางของเส้นที่ 3 ใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือพับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ บีบกดทุกมุมให้แน่นๆเลยนะคะ หลังจากนั้นพลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วพลิกกลับด้านขึ้นมาค่ะ เริ่มจากเส้นที่ชี้มาทางขวานะคะ พับกลับลงมาด้านล่างค่ะ นำปลายริบบิ้นที่ชี้ลงมาค่ะ กลับขึ้นมาด้านบนค่ะ แล้วสอดลงไปตรงฐานตรงเส้นสีเหลืองที่เราทำค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างเราดึงออกมานะคะ ต่อมาเส้นที่2เส้นที่เราจะทำก็คือเส้นที่อยู่ด้านล่างนะคะ พับเส้นริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ ปลายริบบิ้นที่ชี้ลงมาด้านล่างนำขึ้นมาค่ะแล้วสอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีขาวที่เราทำค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างดึงออกมาค่ะ ต่อมานะคะเส้นที่3เส้นริบบิ้นที่ชี้มาทางขวาค่ะ พับกลับลงมาด้านล่างค่ะ ปลายริบบิ้นชี้ลงมาด้านล่าง จับขึ้นไปค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีเหลืองค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นที่เราทำเส้นต่อมาเส้นนี้นะคะพับลงมาด้านล่างค่ะ ปลายริบบิ้นชี้ลงมาด้านล่างนำขึ้นไปค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีขาวค่ะ ดึงออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะขั้นตอนต่อมาค่ะ เริ่มจากเส้นที่ชี้มาทางขวานะคะ พับเส้นริบบิ้นนะคะขึ้นไปด้านบนค่ะ หลังจากนั้นปลายริบบิ้นที่ชี้ขึ้นไปด้านบนพับกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีขาวค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกมาด้านล่างค่ะ ดึงออกมาค่ะ ได้ลักษณะแบบนี้ต่อมาเส้นที่2ค่ะเส้นริบบิ้นที่ชี้มาทางขวาค่ะ พับเส้นริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีเหลืองค่ะ ดึงออกมาค่ะ ต่อมาเส้นที่3ค่ะ พับเส้นริบบิ้นนะคะขึ้นไปด้านบนค่ะ หลังจากนั้นพับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ตรงเส้นสีขาวนะคะกลีบดอกสีขาวค่ะ ทะลุออกมาด้านล่างค่ะค่อยๆดึงออกมานะคะ เส้นสุดท้ายค่ะ พับขึ้นไปด้านบนค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็พลิกกลับด้านค่ะ เส้นริบบิ้นนะคะ จากด้านบนสอดลงมาค่ะ จากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ จากข้างล่างสอดขึ้นด้านบนค่ะ จากทางซ้ายสอดผ่านทางขวาค่ะ หลังจากนั้นตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะมาแนะนำวิธีพับเหรียญโปรยทานใหม่ๆนะคะ นี่ค่ะ ดอกกระดังงาสวยมากเลยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ